Oh my god.
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ
สวัสดีนะฮะคุณผู้ชมวันนี้โซเฟียลามาแล้ว
วันนี้ ใช่วันนี้มาพบกับรายการ The Coup Channel นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
อีกรอบตอยครับ
เต้นะครับ
กับรายการ Live จาก
live จาก The Group Channel นะครับ
The Coup Channel วันนี้ว่าจะมาฮัลโหลฟัง
ฮัลโหลฟังกลางเราจะมาฟังกลางฮัลโหลฟัง
ฮัลโหลฟังก่อน เพราะว่าวันนี้ยังไงเราจะมาฟังกันเหรอเราจะมาฟัง
เราจะมามีความสนุกกันกับงานเปิดตัว
เพราะว่า mg สาม ซึ่งมาทั้ง hatchback แล้วก็ตัวถัง cross แบบยกสูงด้วยอย่างเงี้ย
ใช่แล้วครับ
เราจะไปดูกันเลยมาว่าคราวนี้
ไป
mg เขาเปิดตัวโมเดลที่สองอ่ะเขาจะมีความพร้อมขนาดไหนเต้
อืม ใช่เขาจะสามารถกู้หน้าพลิกสถานการณ์ได้ไหม
เขาจะเป็น มังกรผมบลอนด์ที่จะมาเอายอดขายในเมืองไทยกลับไปหรือเปล่า
หรือจะมาเป็นกิ้งกือ
ไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่
กินคือทำไมอ่ะเออไปดูกันเลยดีมา
ไป
พบกับคุณเคนนี่ขอเชิญพบกับคุณแอนโทนีวิลเลียมส์เคนนี่ครับ Please welcome ขอเชิญปรบมือด้วยครับ ขอบคุณครับ
Its heritage has inspired generations of owners of all nationalities of British style. And also, importantly, London's Fashion Week is one of the main fashion events globally. So the creativity around us challenges us to question and to push the boundaries of originality. And so this defines the ultimately unique value with which our European design studio. Honoured guests, members of the press, ladies and gentlemen, good morning.
ถอดเสื้อทำไม
สอดเสื้อสอดเสื้อ
อ๋อ เฮ้ยคุณผู้ชม เมื่อกี้เนี่ยรถเขาได้ทำการเปิดเป็นลานทามิยาแล้วนะ
ใช่แล้ว
ขับรถวนไปวนมาวนซ้ายวนหน้าวนหลังมาเสร็จปุ๊บเขาก็มาจอดเรียงกันตรงนี้ละ เรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกของ
ใช่จอดเรียงสี
mg กันเลยดีกว่า
อืม
ว่า mg สาม มีรูปลักษณ์ภายนอกที่เป็นยังไงบ้าง
เด่นๆเด่นๆเนี่ยเรารู้สึกว่ากระจังหน้าเนี่ยมันก็เหมือน
ทำไม
เอ็ม จี ซิกซ์ ย่อส่วนมาเนาะใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่
เออซึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปใช่ไหมจะมี Daytime Running Light
mg สาม เนี่ยถือว่าเป็น Sub Compact Hatchback ไม่ใช่ Eco Car
อืม
คู่แข่งกับ Mazda สอง Honda Jazz
Mazda สอง เออแล้วก็ Ford Fiesta
Ford Fiesta อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่
อือฮึ
Eco Car นะแล้วก็
ไม่ใช่ Eco Car ใช่
เป็น hatchback ที่ mg พัฒนาเองทั้งหมดโดยตรง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย
อือฮึ
เวลา mg ทำรถ hatchback คือจะเอารถโรเวอร์มาทำเป็นรถยนต์ในรุ่นของตัวเองที่แบบขับสนุกมากขึ้นอะไรอย่างงี้
อือฮึ อืม mg สาม ตัวนี้เป็นลูกครึ่งใช่ไหมระหว่างลูกครึ่งอังกฤษกับลูกครึ่งจีนโดยที่
ใช่
การอ่าโรงงานการออกแบบเนี่ยเขาก็มีสตูดิโอที่อังกฤษแล้วก็จีนสองแห่งด้วยเนาะแล้วก็
ใช่
มีหัวหัวคิดเนี่ยของคนจีน
หัว หัว หัวก็มา
กับของคนอังกฤษเนี่ยร่วมมือกัน ออกแบบรูปรูปลักษณ์อันนี้ขึ้นมาเพื่อที่เขาจะให้รถเนี่ย คงสไตล์อังกฤษ
อืม
ไว้
แต่ก็ตอบโจทย์กับคนจีนกับคนเอเชียด้วยอย่างนี้
ใช่แล้วคือนอกจากความสนุกที่ได้แล้วเนี่ย
ใช่ไหม
มันยังมี
อืม
มันยังสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวของของเจ้าของรถด้วย
เพราะว่าอะไร เพราะว่าได้ข่าวมาว่าหลังคาเนี่ย
อืม
สามารถแปะสติกเกอร์ต่างๆได้เหมือนกัน
รถคันอื่นก็แปะได้ไม่ใช่เหรอ ยังไง
หมายความว่ามีสติกเกอร์จากโรงงาน
อ๋อ สติกเกอร์จากโรงงานดีไซน์มาห้าห้าเชอ่าเขาเรียกว่า
ใช่ ห้าแบบ
ห้าแบบ อือฮึ
ลักษณะภายนอกดูคล้ายๆกับ Skoda Fabia เลยนะ ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วเห็นคันจริงอะ
คล้ายมาก คล้ายคลึงมาก
ทั้ง proportion แล้วก็การทำให้เสา A เนี่ยเป็นสีดำ
อือฮึใช่
แล้วก็มีที่เปิดประตู ก็ต้องมีทุกคันอยู่แล้วแหละที่เปิดประตู
เรารู้สึกว่ามันเหมือนสโกด้าฟาเบียรวมร่างกับมินิอะไรอย่างงี้ไหม
เออด้วยเหมือนมินิด้วยเพราะว่า
เหมือนมินิด้วย
mg '3 เนี่ยเขามาพร้อมกับการพ่นสีแบบพิเศษเลย
อืมใช่
โดยสีเหลืองจะจับคู่กับหลังคาดำ สีฟ้าจับคู่กับหลังคาขาว สีแดงคู่กับหลังคาขาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว
ดูเป็นแบบมี two-tone เหมือนมินิอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาละครับท่านผู้ชมมาดูด้านหลังกันดีกว่าตอย
โอ้
มันเป็น
โอ้โห สนุกมากเลย เอ็มจี
บังรถหมดละบังรถหมดละ
สาม
สนุกไปละ นี่แค่ดูแล้วสนุกนี่ ไม่ได้นะ
ตื่นเต้นไงเป็นคน inner แรง
อ๋อ อืม มโนแรง นี่มาดูไฟท้ายดีกว่านี่ tail light แบบยาวเลย
ใช่
อือหือ
แล้วไงอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
ก็ยาวดี
ก็ยาว ยาวดี
ทำไมต้องเน้นกับคำว่ายาวเนี่ยไม่ละเนี่ย
นี่เราก็จะเห็นเห็นไหมคมสัน ตัดนู่นตัดนี่ชุบชับ เห็นไหม
เห็น
ดูงามดูดีงามเลย
เห็นเห็นอยู่ เห็นอยู่แล้วไงอีก
เออ
แล้วไงอีก
นี่เราปลายถ้อยเสียก็เป็นปลายแบบเหลี่ยม
อุ้ย เป็นสิ่งใหม่มากเลยนะ ดูดิ ปลายเหลี่ยมมากเลยอ่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ในรถคันนี้ เพราะในรถคันนี้ข้างในเป็นวงรีหมด แล้วโผล่มาไอ้นี่มันเหลี่ยมเห็นไหมข้างคือข้างนอกเหลี่ยมข้างในรี
ก็ผสมกันบ้าง ก็เหลี่ยมๆวงรีวงรีกันบ้างอืมลีลีข้าวสารโอ้ก็กว้างอยู่นะเต้
เหลี่ยมเหลี่ยมรีรีอย่างงี้ใช่ไหม แล้วที่สำคัญ ใช่กว้างอยู่กว้างอยู่
คือเอาจริงๆ ถ้าเกิดเทียบกับ subcompact ด้วยกันอ่ะ
อือฮึ
ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะ เพราะว่าพื้นที่สัมภาระตรงเนี้ย
อืม
พอๆกับมาด้าสองเลย
ใช่
เนาะก็ไม่ได้กว้างไม่ได้ใหญ่หรือว่าไม่ได้แคบก็แบบพอดีพอดีแล้วเบาะเบาะนั่งด้านหลังสามารถพับได้หกสิบสี่สิบ
อือฮึเสมอตัว อ่าใช่ แล้วก็วัสดุอะไรพวกนี้เขาก็ดูแบบเขาเรียกว่าอะไร fully finish นะ คืองานนี้นอกจากจะมีรุ่น mg '3 แบบ hatchback แล้วเนี่ยนะครับ
ใช
ยัง่มีรุ่น mg '3 Cross ด้วย
ใช่
ซึ่งซึ่งอ่าเขาออกแบบมาเพื่อเหมาะสำหรับวัยรุ่นที่มีบุคลิกที่ชอบการผจญภัย
ชอบยื่นหัวไปดูทัศนวิสัยที่ไกลมากขึ้น เพราะว่าตัวรถสูงขึ้นกว่าตั้งเท่าไหร่อะเต้
สิบมิลลิเมตร
นอกจากที่จะเพิ่มความสูงแล้วเนี่ยเขายังติดราวหลังคาใช่ไหม
อ่าฮะ ใช
เพิ่ม่ กับกันรอยรอบคันเลย แล้วข้างในอ่ะ
อืมที่มันดู
ข้างในก็เพิ่มอะไรอีก
ข้างในเนี่ยนะครับ ก็จะแตกต่างจากรุ่น hatchback ก็คือจะมีเบาะที่เป็นสีดำตัดส้ม
อู้ตัดชับชับชับเลยอ่ะ
จะพูดอะไรก่อนดี นี่ นี่ขอ present นี้ได้ไหมอ่ะ
อะไรเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ
ฮะ
เต้เต้อย่าเพิ่งเล่นเกียร์สิเต้อย่าเพิ่งเล่นคันเกียร์
จริงเหรอ
ตอนนี้เรามาอยู่ภายในของ mg '3 รุ่นท็อปก็คือรุ่น X นะครับ เป็นตัว H hatchback
ใช่แล้ว
สังเกตได้จากอะไร สังเกตได้จากนี้เลยจ้า
แสงสว่างที่ส่องผ่าน
ทาดา กระจกตรงนี้
กระจก ใช่ทำให้เรารู้ว่ารถคันนี้มีซันรูฟ
นี่คือรถยนต์ที่มีซันรูฟที่ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยพูดเลย
ใช่ ราคาถือว่าราคาเปิดตัวเท่า Eco Car แต่ว่าคุณให้ซันรูฟมาถือว่าเป็นรายแรก ใช
พูดถึงค่วามในนิดนึงการออกแบบได้พูดถึงการออกแบบซิ
การออกแบบนะครับเขาก็เขาเรียกว่าการออกแบบไร้กาลเวลาเขาแบบเขา
แปลว่าอะไรรายการเวลาไม่มีเวลาในการออกแบบ
เขาอยากให้เราเขาอยากให้เรากลับไปอย่างเช่นอย่างเช่นวิทยุเนี่ยเขาอยากให้เรากลับไปนึกถึง iPod ตัวคลาสสิกอะที่มันมีปุ่มแบบ
คลิกวิวอย่างเงี้ยเหรอ
ตรงเนี้ยใช่ใช่
แต่อันนี้คลิกไม่ได้ อันนี้เป็น iPod Shuffle นะอันเนี้ย
คือคือคือจะบอกว่าการออกแบบเขาอะเขาจะออกแบบให้ไม่ว่าอยู่ในช่วงเวลาไหนก็รู้สึกว่ารถเนี่ยมันดูไม่เก่า
อย่าง แอร์ ดิจิตอลตรงนี้เนี่ยเป็น แอร์ดิจิตอลแต่ไม่
อือฮึ
auto นะจ๊ะ
ใช
พูดเลย่ว่าอย่าสับสนระหว่าง แอร์ auto กับดิจิตอล
ใช่เพราะว่าเราสับสนไปแล้ว
เพราะมันดิจิตอลแต่ว่ามันไม่มีโหมด auto
<laughs> ดิจิตอล อ่าดิจิตอลคือมีเลขมีอะไรมาให้
ต้องพูดบอกว่าวัสดุเนี่ยนะ มันก็คือเป็นพลาสติกแข็งๆแหละ
ใช่
ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าเป็นพลาสติกแข็งๆ
ใช่ก็ก็ธรรมดาของรถคลาสนี้อยู่แล้วแต่ว่าเราเคาะไปเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแบบข้างในมันไม่กลวงอ่ะ
มันไม่กลวงใช่ไหมแล้วเราเคาะหัวเราสิเคาะหัวเราปุ๊บ
ใช่มันแน่นดี ป้องป้องป้อง
เคาะหัวเราสิ โอ้โห
ตอย
เสียงกลวงมากเลยอ่ะเนาะ
ตอยเอาพลาสติกนี้มาใส่ที่หัวดีกว่าอือฮึ
พอเข้ามารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนือความคาดหมายนิดนึงเพราะว่าแบบ
ใช่
ตัวรถเนี่ยออกแบบมาได้ดูแบบมีคุณภาพ
ใช่แล้วหลายๆอย่างอย่างเช่นไอ้ช่องตรงเนี้ยกับช่องวิทยุแล้วก็ช่องแอร์เนี่ยมันเหมือนมันมัน
กลมกลืนกันเนาะ
มันกลมกลืนกันใช่เหมือนการออกแบบเขาเขาดีไซน์มาแล้วว่ามันให้มันดูแบบ
เออ แล้วคุณคิดดูสินี่คุณคุณดูคุณจับดูคุณพี่คุณพี่ดู
นี่ บุนุ่ม
แผงข้างประตูเนี่ยมีส่วนนุ่มนวลมาให้ด้วยนะ
ใช
คุณนึกออก่ไหมในขณะที่ Vios เนี่ย
อืม
ที่เป็นเจ้าตลาดอ่ะ
อือฮึ
แข็งโป๊ไปหมดทั้งแผงประตูเลยเหมือนกับแบบว่าถอดมาเคลี้ยงปาหัวหมาก็ตายไปข้างนึงได้
ใช่
นี่เนี่ยนิ่มด้วยจ้า
นิ่มด้วยอะฮะ
บุนุ่มบุอะไรมาด้วยแถมแบบพวงมาลัยก็มีหุ้มหนังมาให้ด้วยเนาะ
อืม หุ้มหนังมาด้วยแล้วก็มี grip ตรงนี้ให้จับแบบกระชับมือยิ่งขึ้นรวมทั้งตัวท็อปเนี่ยให้พวงมาลัยอ่า
multifunction
multifunction มาให้ด้วยสามารถควบคุมเครื่องเสียงผ่านตรงนี้ได้ด้วย
ใช่ แต่มี จุดหนึ่งที่งงมากเหมือนนักออกแบบหาที่ลงให้เขาไม่ได้ก็คืออะไรรู้ไหม
อะไร อะไร
สวิตช์ ล็อกรถและปลดล็อกรถ
อ๋ออยู่ไว้ตรงกลางใช่ไหม
ให้คุณผู้ชมทายสามวินาทีอยู่ตรงไหน หนึ่งสองสามหมดเวลา นึกกันไม่ออกใช่ไหมล่ะ
อืม
อยู่ที่สวิตช์ปุ่มแอร์จ้า อ๋อพูดอะไรต่อดีอะเต้
คันเกียร์ไงคันเกียร์จับอยู่นั่นน่ะ
คันเกียร์จับคันเกียร์มาเพราะคันเกียร์ทรงดีมากเลยคันเกียร์
ไม่จะบอกว่าเราเข้ามาปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่เกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดาเนี่ยคือมันแบบเนี่ยท่านผู้ชมดูสิครับเนี่ยมันมีเกียร์ N ตรงนี้แล้วเข้าเกียร์ R เหมือนภาคเกียร์ธรรมดาเลยอะพวงมาลัยเนี่ยนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้อย่างเดียวไม่สามารถปรับดึงเข้าดึงออกได้
แต่ว่าพี่แอร์แบกคู่มาให้นะ
อืม
คือ option หลาย ๆ อย่างเนี่ยเรียกได้ว่าเจ้าตลาดต้องมีอายกันบ้างอ่ะบางที่เนาะ
ใช อายายาก็พอ
วิญญาณนักร้องเข้าสิงโดยที่แบบ
รู้ ไม่น่าเห็นงานแคมรี่ร้องเพลงกันเยอะอิจฉา
บอกนะเอาคนขับก่อนคนขับว่าไง
ก็คนขับก็รู้สึกว่าเบาะนั่งก็โอเคนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าปีกตรงปีกของเบาะเนี่ยมันมันรองรับกับตัวเราไม่พออะเหมือนกับว่าถ้าคน
อันนี้เขาก็ส่งเสริมไงเขาส่งเสริมให้เราออกกำลังกายเยอะๆออกกำลังกายได้มีปีกไงออกกำลังกายกล้ามปีกเนาะ
ทำไมอะ ไม่ใช่ เอาแล้วปีกมันสั้นไปทำให้เรารู้สึกมันไม่ค่อยอบกระชับกับตัวเราเท่าไหร่
แบบว่าเราสามารถแบบโอ้ เขาก็ส่งเสริมให้เราแบบมากระแสกันได้อะไรอย่างงี้ปะ
นิดนึง แล้วแล้ว ไม่ใช่ละกระแสกระแสที่ไหนก็ได้
เต้เต้ไม่กระแสกับเราเลยอ่ะทำไมอ่ะ
เออ กระแสที่ไหนก็ได้ตอยไม่ต้องมากระแสในรายการเรา
กระแสที่ พอบทจะหื่นผมก็หื่นสุดๆเลยจนตั้งตัวไม่ทันคือบอกมันก็ดูแบบตื้นๆเนาะ
เออคือคือจริงๆเบาะมันมันบวมนะแต่แต่ผิวมันอะมันตื้น
ไม่มีมิติ หรือตัวเต้บวมเองหรือเปล่าผิวสัมผัสของหนังอ่ะมันก็ดีนะคือมันรู้เลยว่ามันจะมีหนังสังเคราะห์กับหนังแท้อยู่ในนี้แหละแต่ว่าเราชอบที่แบบเออมันมีผิวผิวหนังที่แบบหลาย texture อะมันจะดูแบบรสมัน่จะดูมีคุณภาพขึ้นมา
อือฮึ อือฮึ ใช ใช่แล้วตัวดีไซน์เขาก็มีการตัดด้วยด้ายแดงนะครับแล้วก็ตัวเทค
เออมันดูดีนะ
ใช่
เอาจริงๆแล้วไม่แย่เลยอ่ะเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ใช่เขาเป็นคนลูกครึ่ง
อ้วเป็นคงอังกฤษอ้วเป็นคงอังกฤษอ้วเป็นคงอังกฤษ
อัวเป็นโค้งอังกฤษ อัว
เข้าไปดูข้างในดีกว่า
เออ
อ่ะนั่งแล้วเป็นไงล่ะเงียบเลย
อ่ะฮะกำลังดื่มด่ำอยู่ไง
นะ
<laughs> ขอดื่มด่ำสักครู่
เฮ้ยอยากจะบอกว่าพื้นที่โดยสารด้านหลังอ่ะก็ไม่ได้แย่เหมือนกันนะ
ไม่แย่ ด้วยด้วยความผมรู้สึกว่าด้วยความที่รถมันออกมาเป็นทรงแบบค่อนข้างกล่องนิดนึงอ่ะเออมันเลยทำให้
เออเออเออ
headroom มันก็เหลือ
คือเต้ตัวสูงมากเลยคิดดูตอนแรกคิดว่าเต้เข้ามาในรถคันนี้หัวติดแน่ๆอ่ะแต่เต้หัวก็ไม่ติดอ่ะ
อือฮึ หัวไม่ติด
เขาทำให้สำหรับคนอังกฤษนั่งไงให้ฝรั่งนั่งไง
เออคนจีนทำให้คนอังกฤษนั่งไง
หรือคนจีนแซ่บๆป่ะที่ตัวใหญ่ๆอ่ะก็นั่งได้
เออพวกนักบาสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสูงสองเมตรกว่า
เออเหยาหมิงก็นั่งได้เหมือนกันอย่างงี้
อืม
เต้นั่ง หนีเราทำไมอ่ะ
ไม่ก็ตากล้องบอกว่าไม่ให้เบอร์ไงไม่ให้เบอร์ว่ารักแถบ
วายเต้อะเล่นมุกอะไรอ่ะ
<laughs> พอก่อน
จุดอ่อนของรถคันนี้ที่เรารู้สึกก็คือ
อืม
ตัวฟูกของเบาะเนี่ยแหละตัวฟูกยังกับยังกับเตียงเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรตัวฟองน้ำของเบาะเนี่ยแหละ
อืม เออ
คือมันนั่งแล้วแบบมันนั่งได้เนี่ยแต่ถ้าระยะทางไกลถ้าทางจะแบบมีเมื่อยกันบ้างอ่ะเพราะว่ามันไม่ค่อย support หลังเท่าไหร่เนาะ
เออคือเวลาเวลานั่งลงไปที่เบาะแล้วมันทำให้เรานึกถึงโซฟาที่บ้านนึกออกโซฟาตัวใหญ่ๆกว้างๆอ่ะ
อืม
แล้วแล้วเราเราไม่ได้อยู่ตรงขอบเบาะคือมันแบบนั่งไปแล้วมันก็
อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
โอเคมันก็นิ่มนะแต่มันแบบมันรู้สึกมันแบนๆที่หลังอะเนาะ
มันแบนๆที่หลัง
mg3 คันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี สี่ สูบ ระบบวาล์วแปรผันแบบ วี ที ไอ Tech นะครับมาพร้อมแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหก
แรงมา
แรงม้าแล้วก็แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรครับ
ผูกเข้ากับเกียร์อัตโนมัติแบบห้าจังหวะ Selematic แต่ต้องพูดก่อนว่าเกียร์อัตโนมัติเนี่ยไม่ใช่อัตโนมัติธรรมดาธรรมดาด้วยซ้ำอ่ะเกียร์อัตโนมัติแบบนี้เนี่ยไส้ในเป็นเกียร์ธรรมดาจ้าแต่ว่ายังไงเธอ
ใช่ อืม แต่ว่ามีการเปลี่ยนเกียร์ให้เอง
มีการเหยียบคลัตช์ให้อัตโนมัติ
อ๋อมีการเหยียบคลัตช์อัตโนมัติ
หลักการเดียวกันกับเกียร์ Selespeed ของ Alfa Romeo เลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
เหมือน Alfa Romeo เหมือนอะไรรู้มะ
เหมือนอะไร
โปรตอนเซวี่ไง จริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนี่พูดจริง
ใช
เขาเรียกว่าเกียร์ออกมาแบบ
่
เอ เอ็ม ที Automatic Manual Transmission อย่างงี้
อ๋อ อืม
เครื่องยนต์นี้เนี่ยเติม อี แปดสิบห้า ได้จ้า
ใช่รองรับ อี แปดห้า
ตบมือปรบมือให้หน่อยเลยโอ้ย mg ทำการบ้านมาดีอะเก๋ไก่สไลเดอร์มากเลยอะ
ใช่
แล่นลงตลอด
เรียกว่าเรียกว่าราคาเนี่ย เปิดตัวที่ไม่สูงลิ่วแต่ได้เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี มาด้วย
ใช่ คือยังไงนางทำราคาเพราะเท่าๆกับพวกอีโค car
ใช่
แต่นางไม่ใช่อีโค car นางเป็น B segment ธรรมดา
อือฮึใช่แล้ว
นางเป็น subcompact คู่แข่งแจ๊สเจสตามาด้าสอง
แจ๊ส ใช่ถูกต้อง
นางเติมอีแปดห้า ได้อ่ะ
อืม
เนี่ยครับก็จะเป็น mg สาม มา hatchback หน้าใหม่ หน้าล่าสุดเลยของวงการรถเมือง่ไทย
ใช อือฮึ
ซึ่ง mg ทำการบ้านมาดีมากๆ
อืม ถือว่าดีมาก ๆ เลย อัดออปชั่นมาเพียบ
เอาไปมาเพียบความปลอดภัยก็แน่นเลยไม่ว่าจะเป็นระบบ
อือฮึ
เอ บี เอส อี บี ดี Hill Start Assist
ใช่
Traction Control
นี่มีอีกอันนึงที่ถือว่าเป็นใหม่ของรถคันนี้คือ
อะไร
ซี บี ซี
ซี บี ซี คืออะไร
A B C D E F G ไม่ใช่ ซี บี ซี ก็คือระบบ Curve Brake Control System
Curve Brake Control ใช่ไหม
อืม
คือทำมาดีมาก ๆ ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นน่ะ
ใช่อืม
แล้วอุปกรณ์ความปลอดภัยพื้นฐานทั้งหมดเนี้ยมีตั้งแต่รุ่นล่างสุดเลยที่เป็นล้อฝาครอบอ่ะ
อืม
mg สาม Hatchback กับรุ่นท็อปอยู่ที่เท่าไหร่นะเต้
mg สาม Hatchback นะครับ รุ่นท็อปอยู่ที่ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
เท่านั้นเองเหรอ
ใช่จริงๆถ้าเป็นรุ่น
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Cross ที่ยกตัวถังขึ้น สิบมิลลิเมตรเนี่ย
สูงขึ้น สิบมิลลิเมตรใช่ไหม จะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
ถือว่าเป็นรถยนต์ hatchback ที่มีฟีเจอร์ของรถหรู
อืม
ในราคาอีโค car งงมะ
ใช่ ไม่งง ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าการจ่ายจ่ายเงินอย่างคุ้มค่ามากอะ
ใช่ แล้วตัวรถเราก็พูดจริงๆว่าพอมาเจอตัวจริงแล้ววัสดุการประกอบความเนียบเนี่ย
อืม
ไม่ได้แย่ไปกว่าเจ้าตลาดเลยจริงๆ
ใช่อืม
ทำมาโอเคถือว่า mg เนี่ยทำการบ้านมาดีมากๆก็สำหรับวันนี้นะครับรายการ Live จาก The Coup Channel เนี่ย ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วเนาะแล้วก็ยังไงอย่าลืมเนาะอย่าลืมอะไรเต้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ก็ได้ด้วยครับ
สำหรับวันนี้นะรายการ live แล้วก็ตอยกับเต้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะครับ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟันฮัลโหลฟันไม่ไม่เห็นฟันเต้เลยอ่ะ
นี่ไงฟันแล้ว
Oh my God.